ข้ามน้ำโขงพาพี่น้องมาเที่ยวร้านอาหารบึงวะ แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องครับ นี่ครับ อ่านให้พี่น้องฟังครับ เสือร้องไห้ งัวขุนเฮียเบิ้มพี่น้องครับ นี่คือบึงวะพี่น้องครับ บึงวะนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องครับ เป็นแหล่งธรรมชาติที่สวยสดงดงาม และเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ เป็นอ่างเก็บน้ำเพื่อใช้ในการทำนา รวมไปถึงการผลิตกสิกรรมต่างๆ ในฤดูแล้งของชาวบ้านในละแวกนั้นครับ และยังเป็นที่ทำมาหากินของประชาชนในการหากุ้งหอยปูปลาครับ ห่างจากตัวเมืองสะหวันนะเขตประมาณ 5 กิโลเมตรพี่น้อง อันนี้ร้านอาหารแห่งนี้พี่น้องครับ บริเวณบึงวะนี่ครับพี่น้องครับ สวยสดงดงามครับ ร้านอาหารของเพิ่นเนี่ยจะแปลกนิดนึงพี่น้องครับ มองคือบ่แม่นร้านอาหารพี่น้องครับ เพราะว่าเวลาแขกมานั่ง เพิ่นจะทยอยเก็บ หรือว่าเอาเก้าอี้มาวาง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 ให้พี่น้อง วาง หลังจากแขกไปก็เก็บพี่น้องครับ ดูจะแปลกหูแปลกตานิดนึงพี่น้องครับ มีที่นั่งเล่นครับ พักผ่อนหย่อนใจ สวยๆ เนี่ยมองเบิ่งพี่น้องครับ มองคือบ่มีหยังพี่น้องครับ แต่ว่าเวลาแขกมาเพิ่นจะเอาเก้าอี้มาให้พี่น้องได้นั่ง เห็นบ่ครับ เต็มแล้วครับพี่น้องครับ นั่งชมบรรยากาศริมน้ำบึงวะ เป็นร้านอีกแห่งหนึ่งพี่น้องครับ ที่ผมได้มาสัมผัสจะแปลกหูแปลกตาพี่น้อง อันนี้คือเหล่าของน้องๆ นักเรียนครับพี่น้องครับ เพิ่นหลังจากเสร็จสิ้นการเรียนก็ได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ เพราะว่ามีเวลาพักหลายพี่น้องครับ ทาง สปป.ลาวเนาะ จะมีเวลาพักหลายก็เลยได้มีโอกาสได้มานั่งอ่านหนังสือจังซี้เนาะ พักผ่อนหย่อนใจ ส่วนถัดไปพี่น้องครับ ก็จะมีหม่องนั่งเต็มไปหมดพี่น้องครับ ราคาก็พอฟังพี่น้องครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ นี่แหละครับ สถานที่ท่องเที่ยว เขาเรียกว่าบึงวะ ห่างจากตัวเมืองหรือตัวแขวงสะหวันนะเขต ประมาณ 5 กิโลเมตรครับพี่น้องครับ นี่คือทีมงานที่มานำกันพี่น้องครับ มาเที่ยว อันนี้ก็มาจากพุ้นละทางยโสธร อันนี้ก็ทางมุกดาหารพี่น้องครับ มานำกันนี่เห็นบ่ เป็นแถวพี่น้องครับ เป็นธรรมชาติ